เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Maneater นะครับผมหรือเกมฉลามของเรานี่เองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมแจกฟรีนะครับ สามารถหาโหลดได้ที่แอป EPIC GAMES นะครับผม นะครับผมก็ไปลองหาโหลดกันดูนะครับผมว่ามันมีกำหนดก็คือมันจะหมดช่วงวันที่ สิบหกเนี่ยครับ ก็รีบๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่ สำหรับ สายฟรีนะผมสายอยากได้ของฟรีนะครับ ก็รีบเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ลุย ลิ้นอาจจะพันๆหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะตีห้าแล้วนะครับ <laughs> ไป ลุย เดี๋ยวขอเบาเพลงแป๊บนึง เยสติดลิกาสีนะครับ อ่าไหนนะ Master Music เอาสักห้าพอ นี่ นี่เบาเลย เดี๋ยวจะโดนนะครับ ป้องกันไว้ก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ มีให้กดอะไร คลิกเพื่อ อุ้ย เดี๋ยวกินเต่าให้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
The predator's three hundred fifty fearsome teeth are put on full display.
กิน เต่า งับ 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 โอ้ย โอ้ย กินแบบดุดันมากนะ เกมนี้ก็จะเลือดสาดหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่ชอบเลือดก็ ทนดูหน่อยนะครับ <laughs> เกมนี้มันจะเลือดเยอะหน่อยนะครับ อ่า อันนี้ภาพผมไม่ได้ปรับให้มันสวยมากนะผมเพราะว่า ถ้าเกิดปรับภาพมันสวยมากนี่ กระตุกแน่นอนนะเพราะว่าคอมผมไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น <laughs> เล่นได้แค่นี้ก็บุญแล้วครับ อ่า มาเดี๋ยวเราไป ดู ต่อไปให้ทำอะไร ควาดหางจระเข้ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Exhibiting behavior more common to a thresher shark,
นี่ไง อุ๊ย ไม่โดน
this bull makes creative use of her powerful tail.
นี่ไง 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 ควาดหางจระเข้ อันนี้ไอ้ spacebar spacebar คือพุ่ง อืม นี่ไง นี่ไง ปลา นี่ไง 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 ไอ้ ปลากระโห้ <laughs> ไปครับ มีเป้าหมายต่อไปละ เราต้องไปทางนู้นนะครับ ลุย นี่ครับ กดชิปเพื่อเร่ง speed ในการว่ายน้ำของเรา กินหน่อย งับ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 ให้หมด กินให้หมด นี่ ไป ลุย วิ แล้วทำไง ชนเหรอ เฮ้ย อ๋อ กัดแม่งเลย <laughs> ใช้ฟัน ใช้ด้านเอาวินี่ไงจะถึง บนโลกมนุษย์แล้วครับ <laughs> โลกมนุษย์ <laughs> ไป ไหน ปลาน้อย ปลาน้อย หนีไปไหนโหหนี หนีพี่ไม่พ้นหรอก งับ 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 เรียบร้อย กิน เรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปมันให้ไปไหนเนี่ย อ่า ข้างบนเหรอ อุ้ย
A shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a wild and untamed.
ฮ่าฮ่า ข้าคือฉลาม สเปคบาร์เพื่อกระโดด ปึ๊บ
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca,
โอ้ โห อือหือ
cruelly imprisoned and put on display in a marine park stunt show.
อือหือ สวยฮะ กด C เพื่อดำน้ำ
The big fish plunges to the ocean below.
อ๋ อ กดชิปเพื่อ
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
พุ่ง อ่า โอเค เซิร์ก มา กระโดด บีดเหรอ ให้ขึ้นบนชายหาดหน้านะ อ่าฮ่าได้สิ สายป่วนเรา แน่นอนอยู่แล้ว กินปลาก่อนหนึ่งตัว ไม่ได้ด้วย
A breaching shark is a rare and calorie-intensive spectacle.
ไปพุ่งมาแล้วครับจังหวะนี้ ใครกันที่นอนอยู่บนชายหาดนะฮะ ระวังตัวนะครับ กำลังพุ่งมาแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ เอ้า ไม่มีคนเลยอ่ะ ไปไหน นี่นี่ โอ้โห สำหรับใครที่ไม่ชอบเลือดนะครับผม สามารถ อ่า ปิดตาได้เลยนะครับ มันโหดร้ายมากนะครับเกมนี้ กึ๊บ สอง อุ้ยตายลงน้ำก่อน ลงน้ำก่อน จะแห้ง เดี๋ยวจะแห้ง ไปไหนครับ ไปเลย โอ้โห มันโหดร้ายนะครับผม เดี๋ยว <laughs> เรียบร้อย มา อ่า เรียบร้อย เด็กที่เดียวเอง พังเรือเลยเหรอ ตรงอะไรอ่ะ มีที่เรืองแสงอยู่ งับ กินได้หมด โหเต่า ตัวกินจะไปไงวะเนี่ย กินเต่าอะ เคี้ยวเข้าอะสุดยอดเลย อันนี้ โอ้ย ต่อไปรู้สึกว่ามันจะให้ นี่หรือเปล่า สวัสดีเพื่อน สวัสดี <laughs> เรียบร้อย โดนแดก ฮ่าฮ่า โอ้โห เฮ้ย เสียงเรือจากทางไหน ทางนู้น ทางนี้ไม่มี กด ซี เพื่อดำน้ำครับ ที่เรือยังไม่มีคนออกเรือเลยนะครับ ฉลามเราก็ อึ อึ อุ้ย หมุน เป็นบูมแมลงเลย นี่ ตีเลย โอ้โห เรียบร้อยครับ คอมพิวไปแล้ว กินหน่อย รู้สึกหิว โอเคครับ สอนหมดแล้วนะครับผม อ่า กิน กินเข้าไป เรียบร้อย อ่า โอเคผม ตัวเกมก็ประมาณนี้เลยผม สำหรับใครที่สนใจเนี่ยผมก็โหลดได้ทาง EPIC GAMES นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะผมมารีวิวให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ จะเป็นเกมอะไร หรือเราจะไปทำอะไร ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ